นี่
จากนี้ไปท่านจะได้พบกับช่องชาย สตูดิโอลาว
จากที่เฮาหุงตังแล้วเฮาก็มาติดแล้วพี่น้อง ตอนนี้เฮาก็ติดจักจั่นเนาะเอา เอาตังมามัดใส่ไม้ เอ่อเอายางมามัดใส่ไม้ หลังจากนั้นเฮาก็เอามาติดจักจั่นที่มันฮ้องแย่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 เฮาก็ติดได้ตัวหนึ่งแล้วเนาะ นี่ โคตรเอาก่อน นี่ ฮ้องหลายพี่น้องเอ้ย มันฮ้องหลายอีหลีอยู่เทิงกกไม้พูน ติดอีกก่อนติดอีกก่อน เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วโอ้บ่อยู่บ่อยู่ ตังบ่อยากติด โอ้ลักใครวะ มันบ่ติดปีกมันนะ โอ้ยบินไปแล้ว บินไปแล้วบินไปแล้ว ไล่บ่ไล่บ่ได้จักโตแล้ว หาก็ได้สามสี่โตโอ้ยไปไปต่อไปต่อ ตามหาจักจั่น นี่ไล่อีกแล้วตัวหนึ่ง นี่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 โอ้ติดขาก็ดี โอ้เฮิงเฮิงจังได้ตัวหนึ่งพี่น้องเอ้ย ทุกคนครับไล่อีกแล้วตัวหนึ่งครับ นี่ นี่ โอ้โห มันฮ้องดัง จากที่เราติดจักจั่นมาแล้วได้แล้ว ได้หน่อยหนึ่ง <laughs> พี่น้องเอ้ย ไปแป๊บเดียว บานี้กะสิแจวกินเนาะ